สุดยอดคำอธิษฐานจิตครอบจักรวาล การอธิษฐานเป็นการสร้างบารมีด้านหนึ่ง ในบารมีสิบทัศ เสมือนการกำหนดทิศทาง เพื่อให้ได้บรรลุตามเป้าหมายไว้โดยง่าย หากไม่มีการอธิษฐาน การดำเนินชีวิตจะไม่มีทิศทาง ยากแก่การเข้าถึงมรรคผลนิพพาน การตั้งอธิษฐานจิต จะมีอานุภาพส่งผลข้ามภพข้ามชาติได้ หากได้ตั้งจิตอย่างแรงกล้า และประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ และมีพลังจิตที่เปี่ยมด้วยกุศล จะยิ่งทำให้เป็นจริงได้เร็วและง่ายขึ้น หมายเหตุคำอธิษฐานนี้ ได้รวบรวมคำ ในการอธิษฐานของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ที่ได้นำอธิษฐานไว้ ตลอดจนข้อความ ที่ได้นำมาจากการศึกษาจากพระอภิธรรม และพระสูตรเพื่อให้คำอธิษฐานนี้สมบูรณ์ มีผลทั้งในโลกนี้และโลกหน้า รวมทั้งครอบคลุมประเด็นในด้านต่างๆมากที่สุด บางวรรคตอน วงเล็บระบุเจาะจง ตามความต้องการของบุคคลในแต่ละคน หากข้อความไม่ตรงกับตนเองก็ขอให้ข้ามไปตามอัธยาศัย การต้องอ้างอิงบารมีขององค์พระและเทวดาที่เป็นใหญ่ เพราะบารมีของบางคน อาจจะยังไม่มากพอ และเนื่องจากมีการอธิษฐานในหลายประเด็นรวมๆกัน ผลที่ได้จึงอาจส่งผลช้าหรือเร็วต่างกัน ก็แล้วแต่ความยากง่ายของเรื่องและกุศลกรรมที่หนุนเนื่อง มาช่วยด้วยแต่ละทยอยส่งผลทั้งสิ้น การอธิษฐานจะมีผลมาก คือหลังจากทำบุญใหญ่ๆทุกครั้ง เพราะจะมีฐานบุญจะแน่นหนามั่นคง ช่วยเกื้อหนุนหรือหลังการภาวนา การสวดมนต์เป็นต้น ควรอธิษฐานอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นประจำ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงไว้ ไม่มีลิขสิทธิ์เพราะได้รวบรวมมาจากครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ในหลายที่หลายแห่ง สามารถเผยแพร่ต่อๆไปได้เลยค่ะ และขออนุโมทนา ได้อธิษฐานด้วยตนเองอย่างสม่ำเสมอ และได้ผลจริงมาแล้วในหลายประเด็น สามารถปรับแต่งข้อความให้เข้าเงื่อนไข ในชีวิตของแต่ละท่านได้เอง คำอธิษฐานนี้ อาจจะยังไม่สมบูรณ์ที่สุด แต่รวบรวมมาให้ครอบจักรวาลมากที่สุด คำมหาอธิษฐาน ตั้งนะโมสามจบ แล้วว่าตาม ข้าพเจ้าขออัญเชิญ อาราธนาบารมี ของสมเด็จพระพุทธเจ้าองค์ปฐม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระสงฆ์สาวกทุกองค์ พระอริยสงฆ์เจ้าทุกองค์ พระโพธิสัตว์ทุกองค์ พรหมทุกองค์ เทวดาทุกองค์ พระสยามเทวาธิราชทุกองค์ ตลอดจนบารมีแห่งพระศรีอาน สมเด็จโต หลวงปู่ทวด หลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงปู่เสา หลวงปู่มั่น หลวงปู่ฟั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว หลวงปู่ชา หลวงตามหาบัว หลวงปู่สิม หลวงปู่ฤาษีลิงดำ หลวงปู่สด ครูบาศรีวิชัย และพระนิยตโพธิสัตว์ทั้งหลาย พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิมโพธิสัตว์ พระกสิติคันโพธิสัตว์ พระมัญชุศรีโพธิสัตว์ พระสมันตพัฒโพธิสัตว์ พระอรหันต์จี้กง เศียรทั้งแปด พระอิศวร พระวิษณุ พระนารายณ์ พระพรหม พระพิฆเนศ พระอินทร์ พระยม พระกาล พระแม่คงคา พระแม่ธรณี พระแม่โพสพ พระเพิง พระพาย พระพิรุณ เจ้ากรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ ท้าวทตะรสะ ท้าววิรุณหก ท้าววิรูปักษ์ ท้าวกุเวน และพญายมราช รวมทั้งบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และผู้มีพระคุณทุกท่าน จงมาสถิตอยู่เหนือเศียรเกล้าของข้าพเจ้า และขอน้อมอาราธนา บุญบารมีของข้าพเจ้า ที่เคยสั่งสมไว้ในอดีตชาติ ในแสนโกฏกับที่ผ่านมา อันมีภพชาติที่เป็นพราหมณ์ และเป็นฤาษีบำเพ็ญตบะเป็นต้น ตลอดจนถึงบารมีในภพชาตินี้ ที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำกุศลไว้ แด่พระพุทธศาสนา และทำกุศลแก่สังคม และบุพเจตนาอันแน่วแน่ ที่จะสร้างกุศลแด่พระพุทธศาสนา โดยบุญกุศลในครั้งนี้ ขอพระบารมีอันประเสริฐเหล่านี้ทุกสิ่งทุกประการ จงมาเป็นเดชเป็นสี เป็นตบะเป็นเดชะพลังรวมศูนย์ อยู่ในคำอธิษฐานของข้าพเจ้า ขอให้คำอธิษฐานของข้าพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ มีฤทธิ์จงทุกประการเทอญ และขอให้คำอธิษฐานนี้จงแผ่พลังไพศาล กังวานก้องสถานโลกนี้ขึ้นไปสู่สวรรค์ทั้งหกชั้น ชั้นรูปภพทั้งสิบหก และชั้นอรูปภพทั้งสี่ และตลอดทั้งหมื่นหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลพิภพ จนเจ็ดคาบสมุทร ตลอดสุดก้นบาดาล และในที่อิสระทั้งปวง ตลอดทั้งชมพูทวีป ปุพพวิเทหทวีป อัปรโคยานทวีป และอุตรกุรุทวีป ไปจนสุดปลายทั้งแปดทิศของเอกภพนี้ เพื่อเป็นทิพยาน ในมหากุศลเจตนา ในการสร้างบุญกุศลนี้ของข้าพเจ้า บุญกุศลที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญไว้ด้วยดีแล้ว มีทานกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศล และการอุทิศแผ่ส่วนกุศลนั้น แก่สรรพสัตว์โลกทั้งหลาย ในอดีตชาติก็ดี ในปัจจุบันชาติก็ดี และที่จะบำเพ็ญไปจนกว่า ที่จะถึงซึ่งพระนิพพานก็ดี ที่จะให้ผลแก่ข้าพเจ้าเพียงใด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แด่ บุรพกษัตราธิราชของชาติไทย ในอดีตทุกพระองค์ สมเด็จ พระเจ้าอโศกมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมเด็จพระปิยมหาราช สมเด็จพระศรีสุริโยไทย สมเด็จพระพี่นางสุพรรณกัลยาย่าโม และบรรพชนไทยทั้งหลาย ที่ได้กอบกู้ชาติไทยไว้ รวมทั้งแด่คณะธรรม ธรรมทูต นำโดยพระอริยเจ้า เรือพระโสมณะ และพระอุตระ แด่ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่และเทวดา พรหมทุกองค์ทุกสวรรค์ชั้นฟ้า แด่พญายมราชทุกองค์ นายนิรยาบาลทุกตน อามนุษย์ทุกตน และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ของข้าพเจ้าในภพชาตินี้ก็ดี หรือในอนันตชาติที่ผ่านมา แด่ทวยเทพและดวงวิญญาณ ทุกดวงวิญญาณที่สถิตอยู่ณที่นี้ก็ดี อยู่ที่พักอาศัยข้าพเจ้าก็ดี หรืออยู่ในสถานที่ทั่วไป ที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านี้ โปรดตั้งจิตให้เป็นกุศล และร่วมอนุโมทนาในส่วนบุญ ที่ข้าพเจ้าอุทิศให้แล้วนี้ ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงมีผลมาก มีอานิสงส์มาก บังเกิดแก่ทุกท่านทุกตน ท่านที่มีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์ ที่มีสุขก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเทอญ สิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านทั้งหลายด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ในอดันตชาติที่ผ่านมาก็ดี ด้วยเจตนาก็ดีหรือไม่เจตนาก็ดี หรือเท่าไม่ถึงการก็ดี ข้าพเจ้าขอกราบแทบเท้าขอขมา ขอท่านทั้งหลายจงโปรดเมตตา ยกโทษ อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด สิ่งใดที่ท่านทั้งหลายได้เคยล่วงเกินแก่ข้าพเจ้า มาทั้งในอดีตชาติก็ดี ปัจจุบันชาติก็ดี ข้าพเจ้าขอยกโทษอโหสิกรรมให้ทั้งหมดทั้งสิ้น ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงมีผลตัดรอนอกุศลกรรมที่มีกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่มีอยู่ทั้งหมดในภพชาตินี้ก็ดี หรือในอนันตชาติที่ผ่านมา โดยฉับพลัน อกุศลกรรมทั้งหลายที่มีแก่กันมาแต่อดีตชาติ ขอให้เป็นอโหสิกรรม ด้วยทานบารมี ศีลบารมี ภาวนาบารมี และด้วยอานุภาพของบุญทั้งหลายนี้ ขอเธอทั้งหลายนั้น ที่มีทุกข์จงพ้นจากทุกข์ ที่มีสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป และจงละเว้นความเกี่ยวข้อง แก่ข้าพเจ้าและครอบครัว นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปด้วยเถิด ขออานุภาพแห่งบุญนี้ จงมีผลให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ในชีวิตทุกๆด้าน ขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบพลิก จากหน้ามือเป็นหลังมือ สู่ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นี้ ขอให้ปาฏิหาริย์แห่งความดีงาม จงบังเกิดขึ้นแด่ข้าพเจ้า เงินทองที่จะได้รับ ด้วยกุศลวิบากของข้าพเจ้า ที่จะได้ร้อย ขอให้ได้พัน ที่จะได้พัน ขอให้ได้หมื่น ที่จะได้หมื่น ขอให้ได้เป็นแสน ที่จะได้เป็นแสน ขอให้ได้เป็นล้าน เช่นนี้ไปเรื่อยๆ ขอให้ข้าพเจ้าจงประสบแต่ความโชคดี ในกิจการงานที่ทำ ปราศจากอุปสรรคปัญหาใดๆ ได้พบแต่ลูกค้าที่ดี หัวหน้าที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี การทำงานราบรื่นได้รับความช่วยเหลือ ที่ดีจากทุกฝ่ายอย่างดีมาก จนงานเป็นผลสำเร็จเป็นอัศจรรย์ทุกเมื่อ ไม่ว่าในยามปกติหรือเศรษฐกิจวิกฤต ก็สามารถบรรลุตามเป้าหมายเกินกว่าที่ตั้งใจไว้โดยง่าย พรั่งพร้อมด้วยเงินทองไหลมาเทมา ไม่ขาดสาย และในการประกอบธุรกิจส่วนตัว ขอให้ข้าพเจ้าพบช่องทางในทางทำกิจกรรม การงานอาชีพ การทำธุรกิจการค้า ที่เหมาะสมกับความถนัดของตน ประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว และได้ผลที่ดีเกินกว่าที่คาดหมาย มีมิตรที่ดี มีบริวารที่ดีมีความสำเร็จ และมีผลกำไรมหาศาล จากกิจการในเวลาอันรวดเร็ว และมีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นต่อเนื่องเรื่อยไป ขอให้ธุรกิจการค้าของข้าพเจ้านั้น เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งได้ผลกำไรอย่างมหาศาล มาจากทุกทิศทุกทาง โดยไม่คาดฝัน ได้ผู้ร่วมลงทุนที่ดี ลูกน้องบริวาร ผู้ร่วมงานที่ซื่อสัตย์ขยันขันแข็ง ขอให้ข้าพเจ้าได้มีวิสัยทัศน์ทางธุรกิจที่กว้างไกล ได้คาดการณ์การค้าและลงทุนหรือเก็งกำไร ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ มีทำเลเป็นมงคล แม้อยู่ที่เดิมแต่ด้วยพลังบุญกุศล ขอให้ที่เติมกลับกลายเป็นชัยภูมิทำเลทอง เป็นห่วงจุ้ยมหาลาภ ขอให้กิจการการค้าของข้าพเจ้า จงขยายเติบโตอย่างรุดหน้าและรวดเร็ว ที่เป็นหนี้เป็นสินอยู่ ขอให้ได้ปลดหนี้โดยง่ายโดยเร็วพลัน มีคนให้ความช่วยเหลือข้าพเจ้าให้พ้นหนี้ได้ ข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนา ทานบารมีแห่งพระศิวลีเถระเจ้า ผู้เป็นเลิศในด้านทรัพย์มหาศาล และทานบารมีของพระอนุรุทธเถระเจ้า ผู้ไม่เคยรู้จักคำว่าไม่มี และบารมีแห่งท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี และบารมีท่านโชติกะเศรษฐี ผู้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องจงมา เกื้อกูลให้ข้าพเจ้าได้เป็นมหาเศรษฐีโดยเร็วทั่วกัน ขออานุภาพแห่งแรงอธิษฐานนี้ ดลให้ข้าพเจ้าได้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดี ทั้งที่เป็นมนุษย์ที่ดี หรือเป็นเทวดาก็ดี มีความจริงใจต่อข้าพเจ้าอย่างแท้จริง มาช่วยเหลือบำบัดทุกข์ของข้าพเจ้า และมาสนับสนุนเกื้อกูลข้าพเจ้า ในยามสุข ทั้งทางโลกทางธรรมเสมอ ให้ได้ผ่านพบ และได้สร้างกุศลผลบุญ แต่กับครูบาอาจารย์ พระสุปฏิปันโน พระอริยสงฆ์ที่เป็นเนื้อนาบุญแห่งโลกอริยบุคคล บัณฑิต นักปราชญ์ผู้รู้ และไกลห่างจากบุคคลพาล คนหลงที่เป็นมิจฉาทิฏฐิไกลจากศัตรู หมู่มาร ตลอดทั้งศัตรูผู้คิดร้าย ไม่อาจทำอันตรายใดๆได้เลย อีกทั้งดลให้ยามชะตาข้าพเจ้า ต้องเข้าเคราะห์ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุอุบัติภัย ขอให้แคล้วคลาด ที่จะมีพิการก็ขอให้เพียงฟกช้ำ ที่จะฟกช้ำขอให้เพียงระคายเคือง ยามเจ็บป่วยไข้ด้วยโรคใดๆขอให้หายโดยง่ายโดยเร็วพลัน หากเคราะห์ร้ายต่างๆของข้าพเจ้า เป็นดั่งก้อนเกลือที่หล่นลงแก้วน้ำ ขอให้คำอธิษฐานนี้จงไปเปลี่ยนน้ำในแก้วนั้น ให้เป็นแม่น้ำใส ให้เกลือนั้นหล่นสู่แม่น้ำแทน และรสแห่งทุกขเวทนาทั้งหลาย ทั้งกายและใจ ที่จะเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้เสมือนรสเค็มของเกลือในแม่น้ำนี้เถิด ขออานุภาพแห่งแรงอธิษฐานนี้จงเป็นมนต์กำแพงแก้ว มหารัตนปราการ แห่งมหาปราสาทเวชยันต์ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้แคล้วคลาดจากคุณไสยมนต์ดำ และห่างไกล จากเหล่าคนพาลอันธพาลโจรผู้ร้ายและวิญญาณชั่วร้าย อย่าได้พึงมากล้ำกลายทำอันตรายแก่กายใจข้าพเจ้าได้เลย ให้สามารถขจัดมารร้าย ทั้งวิบัติ บาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานา ในชีวิตให้มาลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้มีชีวิตบริบูรณ์ตลอดไป แม้ข้าพเจ้าจักยังอาภัพอยู่ ยังท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร ขออานิสงส์แห่งมหากุศลนี้ จงดลใจให้ข้าพเจ้าได้ใฝ่ในพระธรรม อย่าได้พึงประมาทหลงไปกับกามวัตถุ นันทิราคะ และโลกธรรมทั้งหลาย เพื่อให้ได้เข้าถึงทางแห่งนิพพานในภพชาติ ใดภพชาติหนึ่งในอนาคตการ เมื่อละสังขารไปจากภพชาตินี้แล้ว ขอให้ดวงจิตสุดท้าย อันเป็นจุติจิต เมื่อขึ้นสู่มรณาสันทการ และมรณาสันนวิถี ขอจงน้อมนำกรรมอารมณ์ก็ดี กรรมนิมิตอารมณ์ก็ดี หรือคตินิมิตอารมณ์ก็ดี ขอจงเป็นไปด้วยนิมิตแห่งมหากุศล ผลบุญที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยกระทำไว้เท่านั้น และเลือกเฉพาะในส่วนที่เป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ ที่ข้าพเจ้าได้น้อมจิต ประทับใจเป็นที่สุด ขอจงมาบังเกิดปรากฏในดวงจิตสุดท้ายนี้ของข้าพเจ้าเถิด เพื่อปฏิสนธิจิตที่สืบต่อ จะได้เคลื่อนภพสู่สุคติภูมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเวียนว่ายตายเกิด แต่ในสุคติภูมิเถิด อันมีมนุษยภูมิ เทวภูมิ และพรหมภูมิ อย่าได้ไปสู่อบายภูมิ หากยังมีเศษกรรมเหลืออยู่ ก็ขออย่าได้ถึงฐานะแห่งความอาภัพต่างๆ ตราบเข้าสู่พระนิพพาน หากข้าพเจ้าทั้งหลายปฏิสนธิ ในภูมิแห่งมนุษย์หลังภพชาตินี้ หรือหลังจากหมดบุญจากสวรรค์แล้ว ก็ขอให้ได้เพศบริสุทธิ์เป็นชาย ให้ได้บรรพชาอุปสมบท ขอให้มีอายุยืนยาวกว่าอายุขัยของมนุษย์ในกาลนั้นตามปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้เกิดในยุคสมัยแห่งกลียุค หรือมิคสัญญี หรือดินแดนห่างไกลจากแสงพระธรรม หรือดินแดนแห่งสงคราม หรือดินแดนแห่งภัยพิบัติใดๆเลย ขอให้ข้าพเจ้าบังเกิดอยู่ในดินแดน ปฏิรูปประเทศที่รุ่งเรือง ทางพระพุทธศาสนา อุดมด้วยดินดำน้ำชุ่ม สมบูรณ์ด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร ห่างไกลจากถิ่นทุรกันดาร ได้เกิดในครอบครัวตระกูลสัมมาทิฏฐิ ประกอบสัมมาอาชีวะ และได้มีโอกาสศึกษาธรรม และมีปัญญาแตกฉาน ได้ปฏิบัติในธรรมจนบรรลุผล หรือได้พบพระศรีอาน และได้บรรลุธรรม หรือได้พบพระอริยสงฆ์ ให้ได้พบ และคบหาแต่สัตตบุรุษ มีบัณฑิตนักปราชญ์เป็นกัลยาณมิตร พรั่งพร้อมไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องในทุกที่ทุกสถาน ในกาลทุกเมื่อ มีปัญญาแตกฉานทั้งทางโลกทางธรรม รู้แจ้งแทงตลอดในอริยสัจสี่ มีดวงตาเห็นธรรม เมื่อข้าพเจ้าคิดจะทำประกอบกิจการงานอันสุจริต หรือในงานเพื่อส่วนรวมเพื่อชาติบ้านเมือง หรือการกุศลเพื่อสืบพระศาสนาอันใด ก็ขอให้พลันสำเร็จโดยง่ายเป็นอัศจรรย์ เหนือมนุษย์ทั้งปวง มีญาติมิตร บริวาร เพื่อนบ้านที่ดี แวดล้อมด้วยความอบอุ่น เกื้อกูลกัน เจริญจิตไมตรีที่ดีต่อกัน ไม่ส่างซาเลย หากข้าพเจ้าปรารถนาเจริญสมถภาวนา เมตตาภาวนา วิปัสสนาภาวนา หรือหวังได้อภิญญา ก็ขอให้สมหวัง ดังตั้งจิต หากข้าพเจ้าได้บำเพ็ญบารมี เพื่อประสงค์จะเข้าสู่มรรคและผลนิพพาน ก็ขอจงพบและประสบผลสำเร็จในวิธีที่เหมาะสมกับตนเองโดยง่าย โดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ ปราศจากอวิชชานิวรณ์ วิปัสสนูกิเลสทั้งมวล หรืออุปสรรคใดๆ มาขัดขวางกางกั้น ขอให้พญามารทั้งหลาย และบริวาร จงอย่าได้ช่อง เข้าครอบงำขัดขวาง และทำลายการบำเพ็ญบารมีของข้าพเจ้าเลย ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาพรหม ท่านผู้มีตาทิพย์หูทิพย์ใจทิพย์ทั้งหลาย ท่านผู้มีวิชาอภิญญา ปฏิสัมภิทาทั้งหลายข้างต้นทั้งหมด ที่ได้เอ่ยนาม และที่ไม่ได้เอ่ยนาม ในหมื่นหมื่นโลกธาตุแสนโกฏจักรวาลพิภพ จบเจ็ดคาบสมุทรตลอดสุดก้นบาดาล และในที่อิสระทั้งปวง ในไตรภพนี้ จงมารับเอากุศล และจงช่วยเสริมพลังบารมีแก่ข้าพเจ้า เพื่อให้การสืบทอดทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้มีความเจริญรุ่งโรจน์ไพบูลย์สืบต่อไป และโปรดจงเป็นพยานในการสร้างกุศล และอุทิศส่วนกุศลพร้อมทั้ง นำข่าวคำอธิษฐานของข้าพเจ้านี้ ไปบอกกล่าวแก่สรรพสัตว์ให้รู้ทั่วหน้ากันทุกๆชั้นภูมิ และช่วยทำคำอธิษฐานนี้ให้ศักดิ์สิทธิ์เป็นจริง เป็นผลสำเร็จเป็นผลสำเร็จ และจงเป็นผลสำเร็จโดยง่ายและฉับพลัน ทุกประการด้วยเทอญ